ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เราจะมาต้มกาแฟโมคาพอตกัน เราก็จะทำการตัก ผงกาแฟคั่วบด แบบนี้ นำกาแฟคั่วบดมาเทใส่ เมื่อได้ปริมาตรตามที่เราต้องการ ก็จะบีบอัด แบบนี้ สิ่งที่เราต้องการ ฟิลเตอร์ ออกมาแล้ว ก็จะนำฟิลเตอร์กรองกาแฟออก ตรวจสอบว่ามีซีลยางอีกครั้ง โมคาพอตของเรา มาแล้ว เปิดแก๊สแล้วรอสักครู่หนึ่ง กาแฟมอคค่าที่ได้ออกมา นำกาแฟเทลงไป ติดตามรับชมทูปั่นงานให้เป็นภาพได้ทุกวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ